วันนี้จะนำเสนอเพื่อนๆครับ พามาชมนะครับการ ทำอาหารนะครับ แกงกะหรี่ไก่ ใช่ไหมคุณแม่แกงกะหรี่ไก่เนาะ นะแกงกะหรี่ไก่จ้า
ใส่มันฝรั่งใส่แครอทกับหอมใหญ่
นะฮะใส่มันฝรั่งจ้า ใส่หอมใหญ่ใส่อะไรต่างๆ เข้าไปตามครบเครื่องเขานะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้แม่บ้านอธิบายให้ฟังครับเพราะว่าเมื่อเช้าผมก็ได้คุยกับแม่บ้านให้แม่บ้านทำนะฮะเรามาดูผลที่ผลลัพธ์ออกมาแล้วครับ ความสำเร็จของเขาครับเออ มาแล้วหม้อใหญ่เลยครับเพื่อนๆครับ น่ากินไหมครับน่ากินไหมโอ้โหนี่ ใหญ่มากครับ เนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
เอาไก่เป็นน่องๆเลย
หน้ากลายเป็นน่องๆเลยจ้าหน้าเนี่ยอันนี้ก็กำลังปรุงอยู่ครับปรุงอยู่นะครับ ถ้าสุกแล้วเดี๋ยวผมจะรับประทาน นะพร้อมกันครอบครัวแล้วจะ นำเสนอเพื่อนๆนะมีใส่อะไรบ้างครับคุณแม่
มีไก่แล้วก็ มันฝรั่ง
มันฝรั่งเนาะ
แครอทหอมใหญ่
แครอทหอมใหญ่
แค่นั้นแหละ
นะฮะแค่นั้นแล้วก็พวกเครื่องปรุงก็ปรุงกันยังไง
ก็ น้ำตาลปี๊บน้ำปลา
น้ำตาลปี๊บน้ำปลา
แค่นั้นเองแล้วก็ผงนัว
อ่าแล้วก็ผงนัว ไอ้ที่ว่าไอ้อันนี้เขาเรียกชื่อเขาก็คือ
แกงกะหรี่ไก่
แกงกะหรี่ไก่ นะฮะ
ก็เอาแกงเผ็ดผสมกับผงกะหรี่แล้วก็มาผัดกะทิ
อ๋อ แกงเผ็ดผสมกับกะทิอ่าอ่าอะไรนะ
ก่อน ครั้งแรกเราก็เอากะทิลงแล้วก็เอาแกงพริกแกงเผ็ดผัดแล้วก็ใส่ผงกะหรี่เข้าไปแล้วก็ผัดให้แตกมัน
อืม
แล้วก็เอาไก่ลงไปตุ๋นแล้วก็ใส่เครื่อง
อ๋ออันนี้คือแบบ
ใส่ไก่ใส่มันฝรั่งใส่หอมใหญ่ใส่แครอท
อ๋ออ๋อ
น้ำปลาน้ำตาลปี๊บ ชูรส
อืม
จบ อร่อย
อ๋อประมาณนั้นนะครับ
ปรุงรสตามชอบ
แล้วก็รสชาติยังไงเราก็ปรุงตามชอบนะฮะ นะฮะโอ้โหลองชิมดูนะลองชิมดูรสชาตินี้เกือบแล้วนะ
ต้องเอาช้อน
อ่าเราเอาช้อนมาเอาช้อนมาดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมตักใส่ช้อนให้อ่าชิมให้ช้อนนะค่อยไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ อ่าลองลองดูเป็นยังไงบ้าง รสชาติเป็นไงโอ้สุดยอดจ้าสุดยอดนะตักใส่ช้อนชิมแล้วนะครับ
พอดีพอดีอร่อย
นะอร่อยจ้ะอันนี้ต้องเพิ่มอะไรเข้าไปอีกครับนี่พอชิมรสชาติแล้ว
เพิ่มน้ำปลา
น้ำปลาเนาะเพราะว่ารสชาติจืดนิดนึงแล้วก็เติมลงไปให้พอดีนะครับ ใส่หนึ่งทัพพีครับเพื่อนๆนะใส่หนึ่งทัพพีแหละนะฮะ ครับเมื่อเราใส่เครื่องอะไรหมดทุกอย่างแล้วใช้ไฟขนาดกลางนะฮะมันจะใช้ไฟแรงมากนะครับเอาขนาดกลางๆนะครับกลางๆ หมุนไปดูครับโอ้โหความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
ว้าวอร่อย
อร่อยไหม
เดี๋ยวใส่ นี่นิดนึง
เรียบร้อยตอนนี้เราจะตักเสิร์ฟแล้วจ้าโอ้เป็นไงคุณแม่ ตอนอย่างใหญ่เลยเนาะ ตัก เยอะๆนะครับ
อันนี้เรา
ตักเสิร์ฟจ้า
อืมนี่ของเรา
เดี๋ยวไว้นะจ้าในเสิร์ฟแล้วนะจ้า นี่หนึ่งถ้วย
เบสของเบสเอาครึ่งหรือว่าขาหนึ่งขาหนึ่ง
ขาหนึ่งจ้าเดี๋ยวลูกๆก็รอและรอทานจ้ะ
อ่ะ
อีกหน้าตักอีกอันนี้ตักเสิร์ฟเลยจ้า
เบสพอยังเนี่ย
คนละขาเลย
พอไหมเนี่ยเบส
คนละน่องเลย
พอไหมเนี่ย
เดี๋ยวแล้วก็
พอแล้ว
อ่าอ่าไปลูก
อ่ะเดี๋ยวตักให้บิมกับหนุ่ยทีนี้
นะมาอยากช่วยมา
นู่น เออ
จ้าตักอีกชามหนึ่ง
กินถึงเย็นเนาะ
ถึงเย็นนั่นแหละครับ เสิร์ฟกันมีอยู่สี่ห้าคน
หอมห่วยห่วยเลยเนาะ ของพิมก็หนึ่ง
คนละถ้วยเลยจ้ะคนละถ้วยเลย
ไปให้บีม
อ่าเดี๋ยวไปให้ลูก
บีมมันถ้วยเล็กมาแม่ตักต้มจืดให้
ถ้วยมาจ้าโอ้สุดยอดสุดยอด
เอามาสามถ้วย
เนี่ยนะอร่อยไหมครับเพื่อนๆนะ โอเคนะฮะเราจะมาทานกันแล้วนะจ๊ะ นะฮะนะอ่ะวาง อันนี้อันนี้ของหนุ่ยอ่าของเรานะนะเป็นไหมครับนะสุดยอดจ้ะนะฮะ อืม นะฮะ
เอาก็แกง
นะครับเดี๋ยวมาใส่หาน้ำปรุงน้ำปลาหาอะไรมานั่งทานด้วยกันเด้อเพื่อนๆนะฮะ
ถ้วยอยู่ข้างนอก
โอเคอ่าถ้วยก็มีจัดมาไปนี่จานนี่ข้าวข้าวเจ้า นะมีข้าวเหนียวก็ทานได้จ้าข้าวเหนียวก็ทานได้